ไขทุกข้อสงสัย ถ้าอยากรู้ตัวเลขบนยาง บ่งบอกอะไรบ้าง ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมช่างปิ๊กนะครับ ก็ประจำอยู่ที่บริษัทวัชรธุรกิจเซ็นเตอร์จำกัดสระบุรีนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เช่นเคยนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ตัวเลขที่อยู่ตรงขอบยางรถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ย มันบ่งบอกอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดเราไปซื้อยางล่ะครับ เราควรซื้อสเปคไหนที่ตรงกับรุ่นรถมอเตอร์ไซค์ของเรา วันนี้นะครับเราจะมีเคล็ดลับมาบอกกัน ยางมอเตอร์ไซค์นะครับทุกเส้นนะครับจะมีสเปคบอกทุกเส้นเลยนะครับจะอยู่ตรงขอบยางของรถมอเตอร์ไซค์นะครับอย่างเช่นนะครับ เจ็ดสิบทับเก้าสิบขีดสิบเจ็ด สี่สิบสาม พี มันบ่งบอกอะไรบ้าง เรามาดู เจ็ดสิบ ก่อนเลยนะครับ เจ็ดสิบ นะครับก็คือความกว้างของหน้ายางของรถมอเตอร์ไซค์นะครับหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะครับอย่างยางเส้นนี้นะครับมีความกว้าง เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับต่อไปครับเลข เก้าสิบ เลข เก้าสิบ ก็คือความสูง ของ ขอบยางนะครับจะมีความสูงเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้ายางนะครับหน่วยก็จะเป็นมิลลิเมตรเช่นเคยนะครับแล้วก็ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด คือขอบยางนะครับอย่างในยางสเปคนี้ครับขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับก็คือง่ายๆเลยครับยางเส้นนี้ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับส่วนตัวเลขนะครับ สี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นหมายความว่า น้ำหนักครับน้ำหนักที่บรรทุกได้นะครับของยางเส้นนี้สามารถบรรทุกได้กี่กิโลกรัมนะครับก็เราจะมีตารางให้ดูนะครับว่า สี่สิบสาม เนี่ยสามารถบรรทุกได้กี่กิโลกรัม นะครับต่อไปครับตัว P ตัว P คืออะไรตัว P บ่งบอกถึงความเร็วนะครับยางเส้นนี้สามารถรับรอง ความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีตารางให้เช่นเคยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับเนื้อหาดีๆนะครับเกี่ยวกับยางรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับที่ขอบยางของเรานะครับนั่นแหละครับคือสเปคของยางเส้นนั้นๆนะครับที่รถมอเตอร์ไซค์เราใช้นะครับหรือนะครับใครที่อยากจะไปซื้อยางที่ร้านอะไรนะครับหรือร้านอะไรของวัชระนี่ครับเราสามารถไปบอกนะครับว่าสเปคของยางรถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยมันสเปคอะไรนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราซื้อผิดเส้นผิดรุ่นเนี่ยมันใส่กับรถมอเตอร์ไซค์ของเราไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับสามารถไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกันได้นะครับ รถมีปัญหานะครับปรึกษาเราบริการประทับใจถ้าเรียกใช้วัชระสวัสดีครับ